สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชม
<laughs> โอเค ไปไปไป หนูจะทำอะไร
ตัดมะเขือเทศ
โอเค ตัดมะเขือเทศเอาจัดไป ลูกที่แก่ๆ ลูกเหลืองๆ ก็ตัดออกเลยลูก พริกไม่ต้องตัดนะ แต่ว่ามะเขือเทศนี่ตัดเลย เพราะว่าตั้งอาทิตย์หนึ่งกว่าเราจะได้มาเขาก็คงสุกหมดแล้วเนาะ ตัดเลยลูกตัดเยอะๆเลย แล้วก็เดี๋ยว แม่จ๋าจะ ตัดใบพริกใบอะไร แล้วก็ให้ฮอร์โมนเขาอีกรอบเนาะ แล้วก็มึงมะเขือเทศนี่ เขาก็ยาวขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่จ๋าต้องหาเชือกหาอะไรมามัดเนาะบ่ให้เขาล้มนะคะ ถ้าเกิดว่ามีพายุมา เพราะว่าเมื่อเช้าเบิ่งพยากรณ์อากาศนะคะ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์นะคะ ฝนจะตกนะคะ ฝนตกเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เป็นการดีสำหรับพืชผักของเราที่ไม่มีใครรดน้ำให้นะคะ แต่ว่าการนั่นแหละต้องพยายามจัดการเผื่อว่าฝนไม่ตกมากนะคะ พืชผักของเราจะไม่ได้ตายนะคะแม่จ๋าก็ต้อง มาเคลียร์มาอย่างก่อนให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเดินทางเนาะโอเค
Mama, one more up here. What?
อือฮึ
And we can have skill.
ระวังนะลูกระวังนะ
We can have skill pan too if you want.
นี่เหลืองๆอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ย แก่แล้วเอาไปเลยเนี่ยแม่จ๋าชอบอย่างนี้แหละเอาไปใส่ส้มตำนะอร่อย
Okay.
เปรี้ยวดี อ๋อกรรไกรทำไมไม่ตัดล่ะลูก เพราะว่าเนี่ยเขามีดอกอีกอยู่นะนี่ถ้าหนูเด็ดออกไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวขั้วของเขาจะหัก
Mama, you can have the yellow one too. You like yellow one, the one.
อ่าฮะ yes เอาหมดเลยเอาหมดเลยนี่ อือฮึ
อันนี้มันเก๋ to this เก๋
อันนี้แก่อ่ะฮะ แก่แล้วโอเค ตัดไปตัดไป เนี่ย ใบเชอรี่เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะกวาดกวาดแล้วก็เอามาใส่กระถงกระถางนะ คะป้องกัน
Now how can go here, Mama?
หนาดินบ่ให้ดินแห้งนะคะ ไปทางนู้นอ้อมไปทางนู้นลูกอ้อมไปทางนี้ เอาตะกร้าไปด้วยโอเค นี่นะคะ ในสวนดอกไม้ของเรานะคะงามขึ้นอย่างมากเลยนะคะนี่ แต่ว่าที่แม่จ๋าพาเบิงก่อนนู้นเนาะที่จะมี เบี้ยผักกาดผักหยังเนาะ
อันนี้มันเก๋
เขาไม่รอดนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยตัวทากเขาจะมากินนะคะ นี่นี่นี่ เหลือรอดอยู่ต้นเดียวนี่นะคะ นี่ ใบยิกๆอ่ะ นี่แหละคือ ตัวทากเขาชอบกินนะคะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ทากเขากินเขามักกะอย่าพยายามปลูกนะคะ นี่เนาะอันไหนที่เขาไม่กินเราก็จะปลูกนะคะ นี่พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เขาจะแบบครึมๆเนาะนั่นแหละแล้วก็ตัวทากเขาจะชอบที่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จะเป็นการดีมากๆ เราเอาไม้ดอกมาปลูกตรงนี้ เพราะว่าตัวทากเขาไม่กินนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะผักแพรวของเรานะคะ
ตอนที่ทำที่
ผักชีของเรา ดอกแล้วนะคะ แม่จ๋าจะบ่เก็บเนาะกะเอาไว้นะคะเผื่อว่าเขาได้มีเมล็ดให้เรานะคะแล้วก็ให้เขาร่วงหล่นลงไปในนี้แล้วก็ปีหน้าเราก็จะไม่ต้องปลูกนะคะ เราก็จะมีผักชีไว้กินนะคะ ผักขมของเรานะคะเริ่มร่วงแล้วค่ะนี่
Okay,
ร่วงลงไปในนี้เลยนะคะ ปีหน้าเราจะมีผักขมกินแล้วนะคะ ขึ้นช่ายนะคะ แต่รอเขาดอกนะคะนี่
Okay, Mama.
ตัดเยอะๆเลยลูกนี่ รอให้ขึ้นช่ายดอกขึ้นช่ายงามมากนะคะ
Yeah, but Mama,
ใครอยู่ใกล้ใครอยากกินมาเก็บเอาเด้อค่ะพี่น้อง
Mama,
คนไทยพีคนไทยผู้ไหนอยู่ใกล้นะคะอยากกินขึ้นช่ายผักไทยมาเลยค่ะเยอะมาก แม่จ๋าก็กินไม่ไหวนะคะแม่จ๋าจะเอาไว้ให้เขาดอก
Oh, Mama,
แล้วก็ให้เขาล้น
how you can get banana here, Mama?
แล้วเขาจะเกิดปีหน้าเราก็ไม่ต้องปลูกใหม่ครับ
Mama?
เดี๋ยวมาม่าเก็บเอง อันนี้มะนาวของเราก็งาม แต่ว่าหนาวมาต้องยกเข้าบ้านนะคะเก็บเลยลูก สีส้มๆสีแดงเก็บเลยลูก
Oh my god. เอา สีส้มส้ม
สีส้มๆโอ้หักหักหักเบาๆดูผักขึ้นช่ายของหมามางามมากเลย
นะ คะ
โอ้โห เอาเด็ดดีๆเด็ดดีๆสองมือดีๆลูก อันนี้ก็ได้นี่อันนี้ก็ได้แล้วเนี่ยลูกเหลืองๆนี่นี่
Oh yeah.
เหลืองๆนี่ก็เก็บได้แล้ว อ่ะ
Okay, we can have this. I like it.
เอาไปใส่ตะกร้าไปได้เยอะยังตะกร้าหนูอ่ะ
No? Oh my god.
หนู อ้าว โอเค
Paprika pig.
What
Paprika pig.
มะเขือเทศหมดแล้วใช่ไหม มะเขือเทศหนูเก็บหมดแล้วใช่ไหม
Yes, but this fertig and this fertig, but
โอเค โอเคเก็บหมดแล้วมาทีนี้ไปเก็บพริกไป ไปตรงนู้นตรงนู้น เอาพาคุณผู้ชมไปตรงไหนพริกหนูอ่ะ
Mama, I go this side for last time hot, but to go this side and this side everywhere, no.
โอ้ ไปไปไปเร็วๆแดดมาแล้วเดี๋ยวจะทำไม่เสร็จ
Mama, นี่ Mama, นี่ ไม่กดไม่กด
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วมาทางนี้ก่อน ยังทำงานไม่เสร็จเลยนี่ป๊าป๊าจะกลับมาแล้วนี่ เดี๋ยวป๊าป๊าเลิกงานมาจะได้ไปซื้อของเข้าบ้านอีกเร็วๆพริกหนูดกอะไรขนาดนี้นี่หนูเอ้ย
This big one.
อือฮะ ตัดดีๆนะลูกตัดดีๆเบาๆเออฮะ
Out.
Good boy เบาๆนะลูก
Oh, what?
ว้า พริกหนูลูกยาวมากเลยดูสิความดกของพริกน้องอเล็กน่ะ ดกมากเลยลูก สุดยอดเลย หนูปลูกเก่งมากเลยลูกผักหนูงามไหม
Yes. Oh my god, this one more here.
โอ้ สาว
This long one.
โอ้โห
Oh my god.
โอเคเบาๆลูกเดี๋ยวดอกพริกร่วง
Ow.
Good boy.
I can see one.
อือหือ Danke danke เอามามาช่วยอ่ะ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 โอเค
What? Open here.
โอเค ตัดดีๆนะคะ Super good boy.
Wait, wait. This one?
อือฮึ
Oh, yes.
เบาๆโอ้นั่นหักแล้วนะเห็นไหม มันกรอบมากเลยลูกอ่ะ
Oh, no problem. We can have it. No problem.
โอเค แล้วก็ตัดตรงนี้
This
อือฮึ
<laughs> what this seem like?
ตัดข้างบนระวังระวัง
Mama, this seem like nah.
บดโอ้
Wait, wait.
โอ้โอ้
What did make me?
ระวังหัก โอ้หัก โอ้ย
Is make or what?
อือฮึอือฮึมือหนึ่งตัด มือหนึ่งจับอ่ะฮะเบาๆเบาๆลูกเขางอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเกี่ยวเอากิ่งเนี่ย เดี๋ยวจะหัก เขาหักง่ายมากเลย โอเค แล้วอันต่อไปทำไม <laughs> หงิกงอแบบนี้มะเขือ ไอ้พริกหนูอ่ะพริกหนูทำไมหงิกงองอแบบนี้ โอเค โอเค ระวัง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 
What about here?
Super อือฮึเบาๆนะลูกเบาๆนะ อย่าไปโดนไอ้ที่มันอ่อนๆนะ
Ow.
โอเค
Ow.
ได้ยัง เดี๋ยวมาม่าทำให้ โอเค โอเค Now you can see yeah ตัดตัดตัดเออ ซุปปะ อันนี้อีกอันนึงนี่อ้าว
My God, there one more there.
โอเคมาม่า ช่วย มาม่าช่วย เบาๆ อย่าดึงแรงก็กิ่งหัก เออ
Ow.
ซุปปะ โอเค ทีนี้ก็เหลือแต่ไอ้นี่
Oh, Mama.
ทางนี้ลูกทาง นี้อ่ะฮะ
This long one or what?
ตัดเลยตัดเลยตัดให้หมดเลยทางเนี้ยเบาๆลูกดอกเขาเยอะนี่เห็นไหมนี่
Oh my God, I saw Blumen.
เอาตัดตัด
Ow.
โอ้ตัดตัดตัดอือหือ
นี่
อย่า
Ow.
Langsam langsam schau บัวพริกหนูงามมากเลยลูกว้าเผ็ดไหมพริกหนูเผ็ดเปล่า
This.
Yes อือหือหนูชอบไหมหนูชอบพริกเผ็ดเปล่า
Yeah. No.
No ทำไมอ่ะ
Huh? For stuff, other one big black big kind, no,
อ่าฮะ
and big spicy when I some what is it?
เออ เขาบอกว่าพริกเขาน่ะเผ็ดมาก อันนึงที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะเขาชิมกับป๊าป๊าแล้วคือแบบเผ็ดมากเขาบอก เขาไม่ชอบ เขาบอกว่าให้มาม่าน่ะเอาโยนทิ้งถังขยะ
This club.
เพราะว่าพริกมาม่าน่ะเผ็ดมากเขาบอก
Not this can or not this can.
อ่าฮะ ตัดเลยลูกตัดเลย เขาบอกพริกมาม่าเผ็ดมาก กินเผ็ดมากไม่ดีมา ม่าเขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าให้มาม่าน่ะเอาพริกของมาม่าน่ะทิ้งขยะเขาว่าอย่างนี้เด้เขาไม่ให้มาม่ากินนะคะ
Oh my God, my God. One more.
โอเคโอ้ยหนอเจ้าหนอ
มาหัก
เอาเร็วๆอีกลูกนึงตัดตัดอย่าไปดึงนะลูก หักมาเนี่ยไม่คุ้มนะกรรไกรหนูก็มี เออ นั่นแหละ โอเค หมดแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ลูกเล็กๆนะคะนี่
Wow!
โอเค
น่ากินจังเลย
แล้วก็ดูมะเขือหนูนี่
What?
เฉามะเขือหนูมาอีกแล้ ว
I must stop. I can touch it.
ระวังหนามนะลูก
Oh, Mama, something inside. One more inside here.
อ่าฮะโอเค หลายลูกอยู่นะ แล้วก็อันนี้ขาของมาม่าก็แตกหน่อเยอะอยู่นะ
Mama.
แต่ว่าเราต้องขุดใส่กระถางนะคะ
Mama.
เพราะว่าหนาวมาเขาจะตาย เนาะเขาต้องเอาเขาบ้านนะ
I can look camera here.
คะ
Look, this one to see inside this one.
ฮะ อ่าฮะ คุณผู้ชมเห็นแล้วลูก อือฮึมะเขือหนูอ่ะ โอเค เก็บมา ไปเก็บอันต่อไป
Okay.
อันนี้กระถินของเรานะคะ นี่กำลังแตกยอดงามๆเลย
อันนี้มันเก๋อันนี้มันเก
อันนี้มันเน่าลูก
๋
มันไม่ได้แก่ มันเน่าแล้ว ก็คือแบบเขาอยู่ใต้ชายคา ถ้าไม่ได้รดน้ำนะคะ ตอนบ่ายคือแดดร้อนแรงมากเนาะ จะเฮ็ดให้ผักของเฮาเหี่ยวแม่จ๋ากะกังวลแต่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาวิธีให้น้ำเขานะคะ โอเคไป ตรงไหนพริกอยู่ตรงไหนอีก ไปเก็บพริกตรงไหนอีก
I'm to tomate.
นะตรงนี้ไง โอเค
Okay. Yes.
โอเค ตรงนี้ก่อนนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แก่ยัง พริกตรงนี้แก่แล้วมา เอามา วางตะกร้า
Where?
วางเก้าอี้หนู วางลง อือหือ
Where?
เฮีย
Huh?
อ่ะ มา แม่จ๋าจะให้ดูเห็นไหม
I can.
เห็นยัง
Yes.
เห็นยัง
Yes.
เอาเก็บ ตัดเลย เดินเข้าไปเลยลูก อย่าให้หักนะ ตัดดีๆนะคะ โอเค ตัดอีกลูกนึง มีสองลูกตัดหมดเลย
Oh my god.
เหยียบไปเลยไม่เป็นไรแตงอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้กินหรอกลูก มันหนาวแล้วไหนให้คุณผู้ชมดูหน่อย พริกหนู
This one.
อือฮึ
Yes and
ไอ้ที่หนูเก็บเมื่อกี้อ่ะ อือฮึเช้า
yes.
แม่จ๋าก็ไม่รู้ว่าเป็นพริกอะไรนะคะ
I can jump. I can jump.
แม่จ๋าบ่ฮู้ว่าพริกอีหยังนะคะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเผ็ดหรือบ่เผ็ดนะ เดี๋ยวเอาไปลองเบิ่งนะคะ
It's paprika not.
มาม่าไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร พริกหรือปาปริก้าไม่รู้
Mama,
อือฮึ
I must try this one, okay? Oh, it's spicy or not?
โอเค แต่ต้องเอาไปทำน้ำพริกไง จะให้มาม่ามากินอย่างนี้มันกินไม่ได้ มันเผ็ด
Mama, this can som tam, okay? This one, this pig, we can som tam.
โอเค เดี๋ยวมาม่าจะตำส้มตำลองดูว่า จะเผ็ดหรือเปล่า
Yes, but Mama, this one can som tam too.
โอเค อยู่กินกับมาม่าเปล่า
Yes.
Yes
Yes. Okay, let's go, let's go.
โอเค เบิ่งพริกค่ะพี่น้อง ก็คือแบบแม่จ๋าคิดว่าจะเก็บแล้วนะคะ กลัวเขาจะแบบว่าเหี่ยวเนาะ นี่เม็ดพริกนะคะ
เอา
เม็ดพริก เม็ดพริกงามมากนะคะ เบิ่งข้างในนะคะ
Ooh.
ดูพริกของน้องอเล็กนะคะ โอ้ สุดยอดนุ่น ข้างในยิ่งเยอะนะคะ
Oh, this one I can tap now.
อือฮึ อย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัด รอก่อน เออ เดี๋ยว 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 หนูตัดขึ้นไปอีกลูก
We cannot see.
อย่าเหลือขั้วมันไว้ เยอะ
You cannot see.
อือฮึ อือฮึ ข้างใน อือฮึ ระวัง โอ้ ตัดต้นพริก เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค อือฮึ โอเคซูเปอร์
อันนี้มันอันใหญ่
ว้า อันใหญ่ใช่ แต่ว่ามันก็ยังไม่แก่มากอ่ะ
This อันใหญ่ too.
อือฮึ โอเค เอาตัดเลย อือฮึเอาทำไมตัดลูกอ่อนแท้ เอาตัดไปตัดไป
There's no problem, huh?
หืม
There's no problem.
มันยังไม่แก่ไงลูก
But no problem, can eat it.
อือฮึอือฮึ โอเค
Wait, wait.
โอ้มัน ยังไม่แก่เลยพริกน่ะโอ้เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Ow, Mama, your finger.
รอก่อนฮะ
It's falling down, Mama.
โอเค หนูเลือกดูก่อนลูกแก่ๆนะลูก
This so small, but
เอาข้างล่าง เอาลูกข้างล่าง เอาลูกข้างล่าง อือฮึ โอ้แม่จ๋าก็บ่อยากเก็บเลยพริกอ่อน
Ow.
บ่ทันได้แก่จัดนะคะ เสียดายเนาะพริกกำลังงามเจ้าของก็บ่ได้อยู่บ้านบ่ได้รดน้ำบ่ได้บำรุงเพราะว่าพริกช่วงที่กำลังติดดอกติดลูกน่ะเป็นอหย่างที่ต้องดูแลบำรุงใส่ใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นพริกเขาจะเหี่ยวจะบ่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะแล้วก็แบบว่าดอกเขาจะร่วงนะคะ เออพอแล้วมามาม่าตัดเองมา
This big. Can I have it?
อือฮึ เออนั่นแหละเอาตัดมา ใส่ตะกร้าโอเค
This one?
แต่กลิ่นฉุนอยู่นะตัดเลยลูกเออฮะ
This big one. I never had
กลิ่นเขา ฉุนอยู่นะ
this before. Never had this.
อือฮึเป็นตาตำน้ำพริกนุ่มแท้ โอเคมาม่าชิมแล้วนะคะ ชิมแล้วพริก ยังไม่แก่เลยนะคะยังไม่โตเต็มที่เลยนะคะแม่จ๋าชิมแล้วเขาแบบคิ้วนะคะ เหม็นเขียวคือแบบพ่อก่อนนะคะแม่จ๋าพ่อก่อน ก็นู่นแหละเดี๋ยวกลับมานะคะรอให้เขาแบบ ให้เขาแดงก่อนนะคะให้เขาแก่มากๆก่อนนะนี่คือยังโตไม่เต็มวัยเลยเนี่ย พ่อแล้วล่ะแม่จ๋าบ่เก็บนะคะพ่อแล้ว เสียดายพริกนะคะเบิ่ง เบิ่งแม่จ๋าจะพาเบิ่ง เบิ่งเนี่ย เก็บไปก็เสียดายนะคะ พริกยังพันแก่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอกเพราะว่าเขาฉุนนะคะ กินบ่แซ่บบ่มีความเผ็ดจักหน่อยเลยนะคะ รอก่อนนะคะรอก่อน พอแล้วกิจกรรมวันนี้ไปรดผักกันต่อ อันนี้น่ะเผ็ด
This pig, this pig.
อือฮึ
อันนี้มันเผ็ด
เนี่ยพริกที่น้องอเล็กบอกว่าเผ็ดมากบอกให้มาม่าเอาทิ้งขยะไปเพราะว่าเผ็ดมากเพิ่นว่า ชิมแล้วนะคะเผ็ดเผ็ดหูรับตับใหม่เลยนะคะเผ็ดมาก
Cannot, we can put away this.
อันนั้นมัชรูมกินไม่ได้ลูก ทิ้งไปคือพริกพวกเนี้ย เขาเผ็ดมากเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเก็บได้แล้วนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บเลยนะคะ เนี่ย เผ็ดมากนะคะนี่ เก็บเลยเก็บเลย โอเคเอาใส่ตะกร้า เฮียอันนี้ตัดอันนี้ อันนี้
I don't want to try this again.
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ต้องการลองอันนี้เพราะว่าเพิ่นลองแล้วกับป๊าป๊าเผ็ดมาก เผ็ดมหาศาลเลยเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เอาพริกอันเนี้ย ไปโยนทิ้งขยะซะหม่าม้าเพิ่นว่า เผ็ดมากอันตรายเพิ่นว่าเด้ โอเค อือฮึ โอเค อันนี้พริกกะเหรี่ยงตรงนี้แก่แล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บ
Read this one or what?
อือฮึ อันนี้คะน้าตัดเลยลูกตัดอย่างนี้ตัดอย่างนี้ ตัดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปคุมไอ้นี่เอาตัดออกตัดออกเลย ตัดเลยกรรไกรหนูตัดออก สวัสดีครับก่อน สองมือสวยๆอย่างนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมป้าป้า
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็จะออกจากบ้านไปซื้อของกันนิดหน่อยเนาะเพื่อจะซื้อของมาไว้ให้พี่จ๋าเนาะเพราะว่าพี่จ๋าอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ฉันว่างเปล่ามาก คือถ้าเป็นของอันไหนที่ลดราคาช่วงนี้คือแบบคนจะไวมากนะคะ เพราะว่า อย่างที่หูแหละนะคะ เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขึ้นราคานะคะ
No?
กระเป๋าสวยจังเลยนี่ เอาไหม
Oh no.
<laughs> เอาไหมลูก วันนี้เราก็จะมาซื้อของเข้าบ้านนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ซื้อหลายดอก จะซื้อบางอย่างไปไว้ให้พี่จ๋านะคะ พี่จ๋าจะอยู่บ้านคนเดียวเนาะ นี่ ได้เบียร์ให้พี่จ๋าอีกแล้ว
我变强的呀，
ป๊าด
啊？
เบียร์ช้าง
But small.
Ah, we don't have many.
เบียร์ช้าง
Mhm.
89 เซน
But small size.
330 ml เบียร์ช้าง
I bring you up in the
มีเบียร์ช้างด้วย ใครคอเบียร์ช้างมาซื้อเลยนะคะ ที่ลิดเดิลนะคะ เพิ่งเคยเจอนะนี่
Genug.
กล่องหนึ่ง20 ยูโรนะคะ ประมาณ24 ขวดบอ24 ป๋อง อันนี้ มีผงตะไคร้ด้วยนะคะ
What you say is this fresh?
69 เซน
Yeah.
ตะไคร้ผงนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะซื้อไปลองเนาะ อันนี้เป็น ขิงดองอย่า try one yes อือฮึ อันนี้ด้วยเอาไหม
Wasabi.
วาซาบิอือฮึโอเค and อันนี้มาม่าจะ เอาอันนี้หน่อไม้เนาะ เพราะว่า ซื้อไปกินแล้วเขาอ่อนนะคะ แล้วก็แซ่บนะคะ สามารถทำได้หลายเมนูเลย เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปอีกเนาะ อันก้อนแม่จ๋าก็เอาไปเกือบ10 ขวดนะคะ เดี๋ยวรอบนี้จะเอาไปไว้อีกนะคะ เพราะว่าราคาถูกมากนะ 89 เซน หน่อไม้นะคะ ถูกมากนะคะ อันนี้ป๊าป๊าบอกอะไรผงต้มยำเหรอ
Yeah.
คล้ายๆพริกเผาต้มยำ อันนี้ก็จะ มี
Next year, very long.
พริกแกงแดงพริกแกงเขียวนะคะ แล้วนี่ อันเนี้ย
Nori sheets.
เนี่ย
Yeah, they
น้องอเล็กเอาไปก็ห่อ
sushi rice they have too.
เอาไปห่อชูชิ
Sushi rice.
Oh, danke.
อือฮึ
Mama, never had
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม
Mama, want to look at me, but this not like.
อันนี้เป็นแผ่นห่อเมี่ยงนะคะ บ่แน่ใจว่าจะแซ่บบ่เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ นี่ราคาบ่แพง ถ้าบ่ถูกใจเราก็สามารถปรุงใหม่ได้นะคะ ลองเบิ่งนะคะ
Done.
อือฮึ
Aber schau, das hat eh schon kaputt.
Oh no!
อย่าโยนเบาๆ ไปก่อนเลย ไป ระวังรถนะลูก go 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 ระวังรถ go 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 อือฮึเอาโตอยู่นี่ทางนี้ ทางนี้ เอาใส่เก็บใส่เอง Good boy ใครกินเบียร์ทำไมหนูซื้อไปเยอะจัง
Cause I like it.
You like it?
Mm-hmm.
You drink beer or what?
No,
No.
I tried beer for last time.
You try before. Oh my gosh.
But I now yes.
And you mouth.
Mm-hmm.
Oh my god.
I give if I get this one too.
Bamboo.
Is this
Bamboo for mama.
is
เบียร์ for พี่จ๋าเปล่า หนูนี่พูดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตู่เป็นตะเลยนะ
เอา
ชิม ชิมแล้วก็เมาด้วย เออโกหกคุณผู้ชมนะเนี่ย
มา cannot
อ่ะ โอเค
okay, wait a minute.
โอเค เอาเร็วๆมาม่าหนัก เร็วๆเร็วเร็วเร็วโอเค เอาเร็วๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน เอาหันหน้ามาดีๆ สองมือยกสองมือสวยๆ <laughs> ตื่นเต้นมาก กลัวไม่ได้ไป สวัสดียามเช้าจากออสเตรียยุโรปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกันเนาะ ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟอยู่ใกล้บ้านของเราเองเนาะป๊าป๊ามาส่งแล้วก็ป๊าป๊าก็เอารถไปเก็บที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะเดินมานะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวแม่จ๋ากับน้องอเล็กจะไปรอที่ชานชาลาก่อนนะคะ ช่องสองลูกสองสวาย number two อ่าฮะ next โอเค เห็นยังเห็นยัง number two number two อันนี้เท่าไหร่ สองหรือเปล่า ไม่ใช่สอง โอเคสองแด นี่เนี่ยเลขสองเลขสองอยู่ตรงนี้ไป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  ไหวไหมเบาๆเดี๋ยวกระเป๋าพังนะ
มา
สวัสดีครับคุณผู้ชมอีกรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟอยู่ที่หมู่บ้านของเราเองนะคะ
มาม่า อะไรลมไฟ
ตอนนี้ก็กำลังรอป๊าป๊าอยู่แล้วก็รอเวลารถไฟออกเนาะ เมื่อกี้ป๊าป๊ามาส่งแล้วก็เดี๋ยวป๊าป๊าก็เอารถไปเก็บไว้อยู่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวป๊าป๊าจะย่างกลับมาคืนเนาะ ตอนนี้เราก็รอรถไฟนะคะ ที่จะเข้าเมืองโวเกิลเนาะ แล้วก็ จริงๆ คือตรงนี้คือรถไฟเขาบ่จอดนะป๊าป๊ามาแล้ว ตรงนี้คือรถไฟเขาบ่จอดนะคะ เขาก็ต้องไปเมืองโวเกิลนะคะ แล้วก็นั่งย้อนกลับขึ้นมาคืนนะคะ นี่ป๊าป๊ามาแล้ว เราจะนั่งรถไฟจากตรงนี้นะคะ ไปที่เวียนนานะคะ เราจะไปค้างที่เวียนนา1คืนนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะไปค้างเวียนนาคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ยามมื้อเช้าเนาะ มื้ออื่นตอนเช้านะคะ เราจะไปที่ airport แต่เช้านะคะ เพื่อจะบินไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ลุกมาแล้วบอกป้า
Wohin fahren wir, Alex?
Zum Griechenland.
Ach so, Griechenland.
Real Shit. Immer mit der City Shit oder Real Shit oder.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้า
This is better.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูจะไปไหน
I'm in Griechenland.
กรีกลัน
Yes, I want to look.
โอเคหนูจะไปยังไง นั่งรถไฟไปเหรอ มายังรถไฟมายัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีก5 นาที อีก5 นาที อีก5 นาทีรถไฟก็จะมาลูกมาอ่ะหลบตรงนี้ลม
มานี่ มานี่
อ่ะฮะมาทางนี้ ลมแล้วก็ฝนตกนะคะ คือพยากรณ์อากาศนะคะบอกว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนจะตกเนาะ
Excuse.
ซึ่งก็เป็นการดีเลย สวนผักของแม่จ๋านะคะไม่ได้อยู่บ้านรดน้ำเนาะ
Excuse.
ปูป้าปา มาแล้ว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  เย
What is not go fast, but
่ อือฮึ
huh?
ไปหาป๊าป๊าเร็ว
Papa, guckst du das, guckst du das rum?
ซุปเปอร์ โอเค
Ja. So nach oben.
Eins. Hier Nummer 1, Papa.
Ja.
Nummer. Ich mit Mama.
มายังลุง ไปแล้วรถไฟไปแล้ว
To Vienna International Airport via Salzburg Hauptbahnhof, Linz Hauptbahnhof and Wien Hauptbahnhof is arriving at platform 3 P to P. The first
Also these two
So kann man.
ระวังนะลูก
Na, was werden wir nicht?
ไปกดให้ป๊าป๊า
Das ist ein Business, das ist auch voll. Voll.